สวัสดีครับทำอะไรครับวันนี้
หมกเขียดจ่ากันครับ
แล้วคนข้าวเตรียมไอ้เราพองข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พองข้าวเสร็จแล้วหมกลองพริกหมกหน่อยครับ
อ๋อซีพี่ใช้แดดครับ
เออกับพริกเขาอะหาแดด ใกล้สุกหรือยังครับนี่
ใกล้แล้วครับกำลังเบาๆ
หอมเนาะหอมไหมครับ
หอมๆแล้ว
อืม นี่หมกเขียดจะตั้งไฟหมกอะไรครับนี่ตั้งไฟ
หมกตั้งไฟ เขียดจ้า
อืม เราเราทำแบบไหนครับนี่หมกตั้งไฟใช่ไหมครับ
อืม
หมกตั้งไฟถ่านหอมๆทุกท่าน เอฟ ซี เดี๋ยวก็ได้กินเพราะว่ารอตุ๋นพะโล้ใช่ไหมครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับได้กี่สอบครับข้าวข้าวเหนียวครับ
เจอห้าสิบหกศอก
เนาะเอาข้าวปลูกไว้สองด้วยใช่ไหมครับ
ข้าวปลูกไว้สอง
อืม
ออกหกศอกครับข้าวเหนียว
อ๋อหกสอบเนาะ กำไรอยู่หกสอบเนาะ หกสอบก็
หกเจ็ดศอก
กระสอบหนึ่งได้ซาวไหมครับ ก็ประมาณได้กำไรอยู่ร้อยห้าสิบโลเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เนาะใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวอีเตี้ยพี่นิดอีกใช่ไหมครับผมช่วยกันเนาะ แล้วก็เราจะไปกู้ข้าวตรงนู้นทุกท่านตรงหน้าคลองที่เราเคยเอาลงให้ทุกท่านดูตอนช่วยกันขนข้าวนั่นแหละครับผมใช่ไหมครับตอนแรงๆเนาะเพราะยังกะว่าแรงๆจะไปผอง ให้เราพึ่ง อ้วนเอาไป <laughs> เอาหมกดำๆนี่นี่สองอันนี่ อ่ะไปไปกินข้าวกัน เอฟ ซี ป่ะ ไปถือไปเลย คือไลฟ์สดมันก็สบายไม่เปลือง memory โทรศัพท์แต่ว่ากระค้านนะ เอฟ ซี <laughs> ก็เลยเป็นแต่วิดีโอนะช่วงนี้นะหัวค่ำก็จะทยอยลงให้ชมนะ
หมกเขียด
เขาไม่ได้มา
เอาจานมาสิ
ให้ไปกินพะโล้
บ่แม่กินแล้ว
เอา
ล้างแล้ว
ไม่อยากจะไปกินดอก เอาไปภรรยา
ไม่ถึงแล้วมั้งจุ่มมามา
ครับ
ฮะ
ฮะ
ปากปาก
เก่งเอาไปเอาไปป้า
กินแต่ทอดปลาเขียวน้อยเอา ทอดปลาแม่เขียวน้อยของเรา <laughs> กินทุกวัน
ปลาหยังอีก
ปลาแม่เขียวน้อยโอ้ยน่ากินจังเลยสีสวยจัง
เก่งเอาช้อนมา
เนี่ยเกี่ยวพริก
ฮัลโหลเอา หมูเอาบ่วงให้พี่เนี่ยเอามาตักเขียด
มันที่สุกแล้วล่ะเนาะ
สุกแล้วอีเขียดตะซื้อ
เปียบ่ เปียกับสุกเกลือเหี่ยว อีเน็ตมากินข้าว
กินได้อยู่อ้วนเอามาแล้ว
กินก่อนรดมา
อ้วนมีตัวอ้วนไข่ไข่
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวพากันกินข้าวนะเอฟซีนะนี่
กินแกง จุกกินข้าว ตั้งเท่าก็ต้องใส่
ชวนแม่
มาแม่นี้
โอ้โอ้ลืมลืมลืมถ่ายอีเขียดจ้า
ตุลา
เอาแกะออกเลยครับ
แซ่บ
เดี๋ยววันหลังจะสาธิตเมนูเพราะว่าพอแล้ว
ไอ้สองหกนั่นล่ะสักวัน
เราจะทำเมนูออกกระปูให้พี่ตุ้มกิน ออกปูนา
จงไว้ยายนั่นแล้วฉันบ่กินได้เสร็จ
เอาคือว่าอ้าเอาไข่ก่อนก่อน
มันตัวนี้
อันนี้เราบ่กินบะหมี่เขียด
กินแล้วจะมาจงไว้หันสองหมก
เออเออเหลือสองเอาไว้นั่นแหละ
โอ้ยังอยู่ไฟ
ยังอยู่ไฟอยู่ให้มันแหมแหมได้ดีก็ได้ละ
เบิ่งแน่แบบ ไปใส่ใส่มาเขาจะสิได้ไร หมามา
หอม
ตกไปกินก่อนเด้อ ภาคไปไต่เนี่ย
แม่อย่าไป
ใกล้ก็ได้เลยเนาะ
แม่อย่าไปหมกเขียดจ้ะเอ้ยอย่าไปใต้เขียดจ้ะ
เอาคือบ่มาแล้วเนี่ย ก็ไล่เอามาแองอยู่ บ่กินค่ะบ่ ไปกินแล้ว อ้าว
นี่จันทบุรีอ่ะ
กินอหย่างตะดึกตะดืน
จันทบุรี
ยาม
มีตึกงูล่ะ
เอาของเข้าไป
เอามาให้เขาผมกิน
เดี๋ยวขอ บ่มเอาจานไปที่ ใส่กระดูก